สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าให้ตุ๊กตากันนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องสำอางปลอมๆนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ มันอยู่ใต้นี้แหละค่ะ แต่ต้องเอารองเท้า ห้องนอนออกก่อน นี่ค่ะ โอ้ยเสียงนี่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือกระเป๋าใหม่เรา อันนี้คือตุ๊กตาที่เราจะแต่งให้นะคะ นี่นะคะ โอ้โห เสียงนี่นะคะ กระเป๋า มีกระเป๋าสองอันนะคะ อันนี้คือลูกค้าของเราคนแรกนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรดีคะ โอเค เลือกกระเป๋าก่อนค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีกระเป๋าให้เลือก เดี๋ยวให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้า คุณลูกค้าเลือกอันนี้นะคะ ก็เอาไว้ข้างๆเลยค่ะ อันนี้เก็บไว้นะคะ อุ้ยหอมอะไรเนี่ย เก็บไว้นะคะ ก่อนอื่นก็จะมาหวีผมก่อนเลยนะคะ เริ่มพึ่งนะคะ หวีเลยค่ะ ลูกค้านิ่งมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคน ต้องให้ลูกค้า ต้องให้ลูกค้าออกมานั่งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าลูกค้าต้อง นี่นะคะ ของที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นตรงตรงตรงอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็ฉีดน้ำหอมก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มีกล้องถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดอันนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเจอที่ปัดขนตานะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่ มันไม่โดนอะไรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จะลงรองพื้นนะคะ นี่ค่ะ รองพื้น แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะใช้มือแป้นแป้นก่อนนะคะ ก็มาลงที่หน้า เสร็จแล้วค่ะ ปิด ต่อไปนะคะเราก็จะมาถ่ายรูปให้คุณลูกค้าดูค่ะว่ารูปไหนถูกใจนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะหนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะ หนึ่งสองสามแชะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็เอากระเป๋าให้คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็เก็บของของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ มีแค่นี้นะคะ คุณลูกค้าบ๊ายบาย เย้